อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารนะคะ แนะนำก่อนว่า KTMS ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะบริษัท KT Medical Service จำกัดมหาชนของเรานะคะให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งการให้บริการออกแบบตกแต่งหน่วยไตเทียม ระบบน้ำสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำยาไตเทียมแล้วก็ธุรกิจท่อลมเรียกได้ว่าเราทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำในเรื่องของการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะ
อืม อื
ค่ะ
มอ่ะโอเคได้ค่ะทีนี้ถามในแผนของครึ่งปีแรกหน่อยค่ะเรามีแผนที่จะเปิดหน่วยไตเทียมแบบไหนยังไงจากตอนนี้เรามีอยู่แล้วเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ค่ะปัจจุบันเนี่ยเรามี 23 สาขานะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยแผนที่เราวางไว้ในปี 66 เนี่ยเราวางแผนที่จะเปิด 14 สาขานะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยในงบ Q2 เนี่ยเราคิดว่าเราคาดว่าเราจะเปิดได้อีก 5 สาขาตามแผนที่เราตั้งไว้
อืม
ใน Q2 นี้ค่ะ
อืมค่ะใน
ค่ะ
Q1 นี่เปิดไปแล้วประมาณเท่าไหร่นะคะ
ใน Q1 นี่เปิดไปแล้ว 3 สาขาค่ะ
3 อ่าฮะ
ค่ะ
3-4 3
อีก อืม
ค่ะ
ค่ะในนี้ใน Q2 ก็อีก5ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม 8ก็อีกครึ่งปีหลังก็อีกประมาณ6โอ๊ตถือว่าครึ่งปีแรกนี่เราจะเปิดเยอะเหมือนกันเนาะ
อื ม
ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราก็คงวางให้ตามแผนแล้วเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้อะค่ะ
อื
ให้ได้ 14 สาขาในปีนี้ค่ะ
ม ค่ะค่ะโอเคทีนี้ถามในเรื่องของ
ค่ะ
location หน่อยค่ะ location ที่เราจะไปเปิดหน่วยไตเทียมนี้จะเป็นแบบไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ location ที่เราตั้งไว้ก็คือว่า เราเอาบริการค่ะเข้าไปให้ถึงผู้ป่วยให้ใกล้มากที่สุดก็คือเรามี ผู้ป่วยที่มีความต้องการในการฟอกเลือดนะคะเราก็เลือกสถานที่หรือว่าคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปให้ใกล้ผู้ป่วยมากที่สุด แผนที่เราทำก็คือลดการเดินทางของผู้ป่วย
อืม อืม
เพื่อให้ผู้ป่วยสะดวกสบายมากขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะแล้วแต่ละพื้นที่นี่ความต้องการในเรื่องของการใช้บริการหน่วยไตเทียมนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
คือแต่ละพื้นที่ที่เราเข้าไปอ่ะก็เรียกได้ว่ามีความจำเป็นและมีความต้องการก็คือมีจำนวนผู้ป่วยที่ จำเป็นต้องฟอกเลือดเนี่ยค่อนข้างมากเราก็เห็นถึงโอกาสในจุดนี้เราก็เอาบริการเนี่ยไปเข้าถึงผู้ป่วยอย่างที่บอกว่าผู้ป่วยก็จะลดการเดินทางลดค่าใช้จ่ายแล้วคนผู้ป่วยก็สะดวกมีความสุขในการเข้าไปฟอกเลือดมากขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยต้องมาฟอกเลือด
ค่ะ ค่ะ อืม
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ตลอดไปนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเดินทางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับผู้ป่วยมากค่ะ
ค่ะค่ะอะฮะทีนี้ในแง่ของการเปิดสาขานี่เราเป็น
อืม ค่ะ
stand alone ไหมคะหรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลคะ
14 สาขาของเราแบ่งออกเป็น stand alone เนี่ย 6 สาขาค่ะเป็น outsource ในโรงพยาบาล
ค่ะ
8 สาขา
อื
อืม
มอ่าโอเคถามในเรื่องของการเข้าไปอยู่เป็น outsource ในโรงพยาบาลหน่อยค่ะอันนี้เราต้องประมูลไหมหรือว่าเรามีความเชี่ยวชาญไงทำไมเราถึงได้ไป outsource ในโรงพยาบาลนะคะ
ก็ถึงบอกคือการทำในโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีลักษณะของการประมูล e-bidding นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง e-bidding เนี่ยก็จะทำเป็น
ค่ะค่ะ
1 ปีหรือ 3 ปีนะคะปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ในโรงพยาบาลมาตั้งแต่แรกนะคะก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็มีความเชี่ยวชาญในการทำ e-bidding รวมถึงคุณภาพที่เราให้กับโรงพยาบาลเนี่ยทำให้เราสามารถต่อสัญญาได้ตลอดมานะคะที่ผ่านมาเราก็
ค่ะ อืม
e-bidding ได้ตลอดค่ะ
ค่ะ
อืมอ๋อแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะทีนี้สาขาที่เราจะเปิดในปีนี้เราจะใช้งบลงทุนประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็งบลงทุนที่เราวางไว้เนี่ย200ถึง250 ล้านอย่างที่เรียนไปนะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งแบ่งเป็นโรงงานน้ำยาไตเทียมเนี่ยซึ่งต้องเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยน้ำยาของเราที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็100,000
อืม
แกลลอนต่อเดือนเนี่ยก็คือก็ค่อนข้างจะเต็มเพราะนั้นเราก็มีแผนที่จะขยายโรงงานอีก61ล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขยายในส่วนของ
ค่ะ
KTMS ที่จะขยายสาขาใหม่แล้วก็เพิ่มเครื่องไตเทียมในสาขาเดิมอีก155ล้านนะคะส่วนอื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของธุรกิจอื่นๆที่เพิ่มเติมมา
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะโอเคทีนี้พูดถึงโรงงานผลิตน้ำยาไตเทียมเมื่อกี้บอกว่า100,000แกลลอนต่อเดือนถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เราจะเพิ่มไปแบบไหนยังไงแล้วที่ผลิตอยู่เราใช้เฉพาะใน KTMS หรือไม่หรือว่าเราขายให้ที่อื่นด้วย
ปัจจุบัน 100,000 แกลลอนเนี่ยแบ่งออกเป็น KTMS ประมาณ 30% คนนอกอีก
อืม
70%
ค่ะ
ซึ่งแผนในอนาคตเราก็จะตั้งแผนประมาณนี้ค่ะ
อืม
70-30 คนนอก 70 คนใน 30 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแผนที่จะกำลังการผลิตของเราก็จะเพิ่มเป็น 2-3 เท่าของกำลังการผลิตเดิมนะคะ
อื
ค่ะ
มค่ะแสดงว่า demand ในส่วนของการใช้น้ำยาก็เยอะเหมือนกันถูกต้องไหมคะเราถึงมีการ up กำลังผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าหน่วยไตเทียมที่เป็นในส่วนของ หน่วยไตเทียมอื่นๆหรือโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยก็มีการขยายก็ต้องใช้น้ำยาไตเทียมนะคะที่คนไข้ก็เพิ่มมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลยเห็นโอกาสที่เราต้องเริ่มขยายกำลังการผลิตในส่วนของโรงงานน้ำยาไตเทียม
ค่ะ อืม อื
อืมค่ะ
มค่ะค่ะทีนี้ช่วยฉายภาพในเรื่องของอัตราการครองเตียงของเรารวมถึงแนวโน้มของจำนวนผู้ป่วยแต่ละปีเป็นยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันอัตราการครองเตียงของเราเนี่ยก็คือ 85% อัพมาโดยตลอดนะคะตั้งแต่เราเปิดดำเนินการมานะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมีมากกว่า
ค่ะค่ะ
200,000 รายที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ
อืม
แล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นโรคไตกว่า 8 ล้านคนนะคะซึ่งมีแนวโน้มเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเนี่ย 15% ต่อปีนะคะ
ค่ะ
และในที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของข้อมูลทางการแพทย์นะคะคลังข้อมูลด้านการแพทย์พบว่า 1 ใน 25 ของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะกลายเป็นผู้ป่วยโรคไตรายใหม่
อืม
อืมค่ะ
รวมถึงคนไข้โรคคนปัจจุบันเนี่ยประชากรของประเทศเราเนี่ยมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุมีมากถึง20%ของประชากรเรานะคะ
อืม
ค่ะค่ะ
ทำให้ ตรงนี้เนี่ยคือเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยไตเราก็เสื่อมนะคะทุกๆ 10ปีเนี่ยไตเราก็จะเลือดไปเลี้ยงไตเราลดลง
อืมค่ะ
10% เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราอายุ60เนี่ยหลายๆคนก็จะเป็นโรคไตเรื้อรังระยะที่1
อื
ซึ่งส่งผลให้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีผู้ป่วยโรคไตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ม
ค่ะ
นี่คือสถานการณ์ของโรคไตณปัจจุบัน
อืม อืม
อืมค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคทีนี้ในส่วนของภาพการเติบโตของเราในปีนี้ล่ะคะแน่นอนแหละเราจะมีการเพิ่มตัวสาขาเนาะเราวางเป้าหมายการเติบโตปีนี้ไว้ยังไงบ้างคะปี66
คือปีนี้เราคาดว่าเราอยากจะไปแตะที่500ล้านนะคะที่เราคิดว่าเราจะทำได้ในปีนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
ในการเติบโตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โต 30% มาโดยตลอดนะคะ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราจะคงเรื่องของการเติบโต 30% ของเราไปในช่วงนี้อยู่แล้วค่ะ 30% อัพ
อืม
อืมค่ะค่ะ
ค่ะค่ะอะฮะถามอีกนิดนึงหลังจากเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดทรัพย์ mai เป็นยังไงบ้างคะทางคุณการเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อดีขึ้นค่ะ <laughs> เหนื่อยน้อยลง
อ๋อ
แต่ว่า
โอเคการแข่งขันเป็นไงหลังจากเข้ามาจดทะเบียนแล้วเนี่ยมันการเงินเราแบบมันสภาพคล่องมันดีขึ้นไหมคะหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็หลังจากที่เราได้เงินระดมทุนมา เราก็มีความพร้อมที่จะขยายธุรกิจเราอะนะคะให้รวดเร็วมากขึ้นรวมถึงชื่อเสียงของบริษัทเราเนี่ยทำให้ลูกค้าหรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลมีความเชื่อมั่นในธุรกิจในบริษัทเรามากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งเวลาที่เราจะไปคุยกับ
อืม
ในการขยายในด้านอื่นๆเราก็มีมากขึ้นด้วยแผนการขยายของเรามีตลอดหลังจากที่เราเข้าตลาดยิ่งมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมค่ะค่ะมีพันธมิตรมาคุยบ้างไหมคะหลังจากเรา listed แล้ว
ก็มีเรื่อยๆนะคะมีคนสนใจในธุรกิจของเราไม่ได้แค่เรื่องของตัวเลข
อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของการที่อยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะที่ต้องลำบากในการฟอกเลือดด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
มันเหมือนทำให้สังคมเราดีขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะคะเรื่อง
ค่ะ
อืม
สังคมเรื่องการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันทำให้ธุรกิจเราทำแล้วมีความสุขด้วยใน
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกของ CEO นะคะ
ค่ะค่ะ
อืมดีค่ะดี
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก KTMS มากขึ้นค่ะ
ค่ะ KTMS ก็ทำธุรกิจฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะก็แน่นอนแนวโน้มของผู้ป่วยโรคไตค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็มองว่าธุรกิจของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์นะคะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐของหรือโรงพยาบาลเอกชนต่างๆนะคะเพราะว่าเราให้บริการได้อย่างครอบคลุมครบวงจรนะคะ ก็แน่นอนธุรกิจของ KTMS มีอนาคตอย่างแน่นอนค่ะฝากท่านนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะ
อืมค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็จานแม่ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ